สวีดัสสวัสดี เอาครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มาใส่เบ็ดโฟมครับ หมายเก่าล่ะครับผม หมายใส่กุ้งใส่เบ็ดมาล่ะครับมื้อนี้มาใส่เบ็ดโฟม ครับ หมายเก่ามื้อนี้บรรยากาศกะ ครึมๆอยู่ครับ ใส่เบ็ดโฟม กำลังใส่เทื่อแรกครับผมครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับผม มื้อนี้สามสิบ อันครับผมมื้อนี้สามสิบอัน เอาครับเดี๋ยวมาแซมกันครับผม เอาครับนี่หลังแรกเลยครับผม เบ็ดเบอร์สิบสาม เออเบอร์สิบสี่ครับ นี่ครับ ไส้เดือน ใส่เขาก็ อ้าวหลังแรกแขกมัน ไปนะครับ หลังต่อไปเลยครับผม หลังสองหลังสอง กับเบ็ดทองครับผมเบ็ดทองเป็นเบ็ดทองรุ่นเก่าครับตาพวกตาเลี้ยใบตาปานครับ ร่างคนพบ เก็บไว้โดนแล้วครับผมบ่ได้ เอามาใส่ <laughs> สองหลังแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวใส่เบ็ด ใส่จังซี่วะครับผม <laughs> โยนโยนถิ่มโยนถิ่มลงไปเลย <laughs> ครับ นี่ครับไส้เดือนตัวใหญ่ครับผมไส้เดือน เอาพี่น้องเบื้องหลังนี่ แล่นนะครับแล่นแล้วครับ นี่ครับหลังนี่แล่นนะครับ หลังใส่ได้มันสี่หาหลังครับผมแล่นแล้ว เบิ่งครับจะไปไสครับนั่น โอแมนลมพัดนะครับผม <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปเรื่อยๆแล้วครับผม เดี๋ยวใส่เบ็ดแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับผม ครับใส่เบ็ดท่านแล้วครับเอาแล้วครับผม ลุ้นจะลุ้นครับ ปลายัง โอ้หลุด ปรากฏครับบางหัน หลุดแล้ว โอ้หลุด เสียดายครับผม <laughs> ดึงมันแห้งหมดครับผมไม่ได้ลงไปจับเอา ครับเดี๋ยวใส่เงี้ยใส่นั่นครับเดี๋ยวใส่เบ็ดท่านแล้วอยู่ครับผม ครับใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่แป๊บเดียวครับผม เรียบร้อยแล้ว รอรอลุ้นครับผมรอลุ้นเบิ่งว่า จักรอบ <laughs> ถ้าบ่นั่นก็ เข้าบ้านแล้วครับผมรอลุ้นมื้อสองครับผม ไม่ใช่หมานบ่คือบ่ <laughs> ใส่เทียแรกครับผมเบ็ดโฟม ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม เป็นแต่ยึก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 ครับลุ้นครับ ไปยังครับไปยังครับ โอ้ เห็นป่ะ โอ้ ปลาดุกครับปลาดุก เรียบร้อยแล้วครับผม ปลาดุกปลาดุก หมานนะครับผมหมานแล้วแต้มแรกครับผม นะครับผมปลดปลาก่อน ครับ เป็นวิ่งวิ่งครับผมตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวลุ้นครับอันนั้นนั่นวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วไปแล้วอู้อู้ อู้ อู้ไปยังวะ อู้ อู้คอคอ คอครับผม อ่าสวยๆครับ งามๆหมันนะครับผมหมันแล้ว อ่าครับปนปลดปลา ปลดปลานะครับผม เอ๊ะกินเลือกเถอะ ขอปลดปลาครับผม ครับบางอย่างเบื้องหลังนี่ครับผม เป็นแลนๆครับผม เป็นแลนๆ ครับเป็นแลนๆ ปลาอย่างนอกครับ ไปแล้ว โอ้ กดน้อยครับ กดน้อย ปลากดน้อย โอ้กินเลือกแต่ว่าว่าจะปล่อยครับผม เอาครับเดี๋ยวปลดปลาครับผมเดี๋ยวปล่อยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยครับผมปลาตัวน้อยครับปล่อยมันใหญ่ครับผม เอาตัวใหญ่ตัวน้อยไปเอาครับผม ครับผมจะใส่เงี้ยครับผมเดี๋ยวเบิ่งเบ็ดไก่นั่นแล้วฝนมาแล้วครับผม ฝนมาแล้วสิกลับบ้าน ยามเบ็ดรอบนี้ ครับหลังนี้ลอยมาไกลครับผมกลางน้ำเลย ถือว่า โอ้ว่าถือ ใส่อยู่พุ่นครับผม ใส่อยู่ข้างพุ่นลอยมาพี่ครับผม นะครับเดี๋ยวใส่ยาครับผม ครับ โดนหลังหนึ่งครับโอ้ยยามกลับ เอ้าถึกตาย ตายแล้ว ครับ โอ้ เหียใส่ขึ้นคือเก่าครับผม เหลืออยู่ <laughs> ประหยัดครับเหียเบิด อ่า นี่ครับ ปลาดุกสวยๆครับผม ครับเดี๋ยวไปยามอีกหลังต่อไปครับผม ครับ แบตเบิดครับผมเปิดแฟลช เปิดแฟลชก็บ่ได้ครับผม โอ้บัดนี้กลับบ้านแล้วครับผมได้ปลาสามตัวปลาดุกสองคอหนึ่งครับ เดี๋ยวพอกันมื้อเช้าครับผม แรงนี่คือบ่มาหรอกครับผมฝนฝนตก ครับ กลับบ้านก่อน มาครับ มาพอกันยามเช้าครับผม มาโกเบ็ดโฟมครับผม เบิ่งสิหมานบ่ เบ็ดโฟม คือบ่ เป็นทรงเงียบๆพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนบ่ได้มายามครับผมเมื่อคืน มาครับเดี๋ยวจะใช้หม่องที่ปลาถ้าปลาติดจะใช้เบิ่งครับผม เออเออ โอ้ยามมา คือเงียบสิบ่ครับ อืมติของยังเนาะ ปลาบ่ เอ๊ะของยังเนาะ ถืออยู่ครับผมปลาดุก ตายแล้วครับผม ปลาดุกครับ ตายแล้ว โอ้ นะครับปลดเบ็ดกันครับผมของไม่ตั้งแต่ครับผม ครับหลังนี้มีติงครับผม หลัง ลุ้นกันครับผมเห็นปลายัง อุ้ย ลุ้นลุ้น โอ้ปลาดุกดุก ดุกครับดุก โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ตัวที่สองครับผม มาแล้วมาแล้ว โอ้ถึงนี่ถ้าใส่ช่วงนี้ ผมว่าสูเงี้ยเขียดไปต่อครับผม เงี้ยเขียดกินดีกว่า ปลาดุก สิหน่อย ครับ ใส่สวยๆครับผม ใส่ลาบ ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังนี้ หลังอยู่นี่ครับ คุณครับ ลากให้คุณครับผมผมใส่ในปลา ใส่ปลาไป ลุ้นครับว่าถือป่ะ ลากไปไกลแท้ โอ้ น้ำเลิกเลยครับผม อยู่บ่ โอ้กด ตายแล้วครับ กดครับตายแล้ว จะเป็นเลยเอา ถ้าตัวหน่อยผมกับสิปล่อยครับผม นะครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม มันบ่ โอ้ครับ หายครับโฟมอยู่นี่ ใส่น้อยเนาะ โอ้โห เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ลากครับพี่ครับผม อยู่เด้อ โอ้น้ำเปียง อยู่ปะ โอ้อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ แต่สิตายแล้วครับผม อยู่อยู่ครับ โอ้ย อังคือครับ อังคือ ใส่สวยครับผม เออ อังคือครับ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ใส่เสื้อแรกครับผมมันใส่ กำลังใส่เสื้อแรกเลยครับผมเบ็ดเบ็ดนี่ ครับเดี๋ยวปลด นี่ออกจากไม้กันครับผม ครับหลังนี้ลอยมากลางน้ำเลยครับผม ครับ ลอยมากลางน้ำเลย <laughs> ลุ้นกันครับว่า ถือว่าครับผม ต้นน้ำลึกเลยครับผมโอ้ ถืออยู่เด้อ ว่ามาอยู่เกาะกลางเลยครับผม มันบ่อยู่บ่ โอ้ หัวยังกัดคอบ่ขาบมานี่ เสียงหน่อยครับ <laughs> ปล่อยแล้วครับ นี่เป็นปลาคอครับขาบมาปลาเข็งสำนีคือจะบลากมากหรอกครับผม ครับ หลังต่อไปครับผม ครับเดี๋ยวหลังนี้ครับ ใส่อยู่พุ่นครับผม ลอยมานี่ครับลอยมากลาง เอ้าถือเซ่ครับผมปลาดุกดุกอีกแล้ว โอ้หมานอีกแล้วครับผม ดุกดุก มันแล้วโอ้ห้อยปูกัด ครับผมเดี๋ยวปลดปลาครับ ครับรุ่นหลังก็ถ่ายครับผม มันบ่ หลังสุดท้าย ติดยังไงเนาะ โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับผม โอ้ย ปูนำเบิดเลยครับผมปลาดุกหลังก็ถ่ายครับหมานครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งปลาใส่ตัวครับผมปลาเบ็ดโฟมสิบสามสิบหลัง นะครับเดี๋ยว นี่ครับสรุปย่ำเช้าครับผม ปลา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว นะครับปลาดุก ปลาดุกสี่สี่ตัวครับกดหนึ่งคอหนึ่งครับผม นี่ครับ ใส่ หางามครับ ตาย หลอดหลอดหนึ่งครับผม <laughs> ปลาดุก เอาละเด้อขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามารับชมช่องบ่าวตี้ หาอยู่หากินบ้านๆครับผม คลิปนี้ครับ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้ครับมีหมายเก่าครับผม มันบ่มีหมายใหม่ครับผมหมายบ่ฮู้ใส่จั่งใดครับน้ำมันแห้งเบิด มีแต่หม่องนี้แหละครับน้ำมันบ่แห้ง บวกหนึ่งครับผม มันพอมีปลาพอได้ใส่ หาอยู่หากินอยู่ครับ ปลาก็พอมีอยู่กุ้งผมก็มาใส่นี่แหละ หม่องเก่า นี่ก็พอได้กินอยู่ครับผม พอแล้วคาบอยู่ เด้อครับผมคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ